สวัสดียามเช้าๆ ยามสายๆ นิดหนึ่ง เมื่อคืนไม่ไหวครับ เมื่อคืนนี้ ถ้าจะปลดนี่ถึงเช้านี่นะครับ ก็เลยวางแผนไม่เอาไปนะครับนี่ ปลดไม่หวาดไม่ไหวนั้นถึงเช้านี่ นี่ ดูครับนี่ นี่ลากปลาขะแยงนะครับนี่ ลากปลาขะแยง ปลาขะแยง ปลาขะแยง ดูครับ นี่ปลาขะแยง ปลาขะแยงสวยๆ ครับนี่ ปลาขะแยงนะครับนี่ สวยมาก ปลาขะแยง ปลาขะแยงเท่านั้นนะครับนี่ เยอะจริงๆ ปลาไปแค่เคลียร์ตัวนี้ ไปเดินเลยนี่ก็ไป เท่าเนื้อไปมุดละ อะไรบืน ไอ้กีด ไอ้กีด บางตัวเมื่อคืนเยอะกว่านี้นะครับ บางตัวมันเล็ก ไอ้กอยแยงนะครับนี่ ปลาขะแยง ปลาขะแยง มาเก็บกู้ผลงานยามเช้าๆ โดยควาญกระมุดนะครับ ทีมงานเก็บกู้ไว้ หาเปลี่ยนช้างก่อนครับนี่ ลงแม่วาดก่อน โดนหญ้าผู้ใหญ่ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ เยอะจริงๆ ครับ ปลาเมื่อคืนนี้เยอะมาก นี่นะครับ ตรงที่เราลงหมายเมื่อคืนครับ ไล่มอง ไล่ปลากัน วาดเลย วาด วาดเลย สีดื้อสีดีบ่วาด ยังดีที่ได้นอนหน่อยครับ ถ้าไม่ได้นอนนี่ลอยเลยครับ ได้นอนสักงีบหนึ่ง โอ้ โอ้ ลอยอะไรลงมานี่ นี่ นี่ลอยครับนี่ ตัวอย่างใหญ่นะครับนี่ ตัวเงินตัวทองนะครับนี่ นี่ลากหางไปนี่นะครับนี่ ลากหางลงไปไหนหรอก ตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทอง เออ มาเลย ทองหรืออะไรวะ ฮะ ฮะ มา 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 อยู่บนชายหาดส่วนตัว มา เออ มีหาดส่วนตัวครับพี่วาด โอ้ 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 เดี๋ยวก่อน โถย บ่าโถย นี่เนาะ โถย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาเถียงอีก มาเถียงอีก เบ็ดด้วยแม่เจ๊เจ๊ เฮ้ย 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 บ้า <coughs> เฮ้ย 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 มา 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 เป็นไง มา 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 เฮ้ย เป็นมา มา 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 นี่นะครับ น้ำลึกบริเวณนี้ปลาจะเยอะนะครับกลางวัน เฮ้ย เป็น เฮ้ย ไหม ไหม เฮ้ย เฮ้ย ยังเถียงอีก ยังเถียงอีก เฮ้ย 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 เถียง มีเถียง เฮ้ย เฮ้ย ไม่พอใจ ไม่พอใจ โอ้ ลง อย่าลง ลง อย่าลง ยับ เออ บริเวณนี้น้ำลึกนะครับนี่ น้ำยังลึกบริเวณนี้ ถอย อย่าลงไหม ยับ น้ำลึก แต่ทางที่เราใส่ดักตาข่ายนู่นมันตื้นครับ นู่นไปนู่น จากนี้ไปนู่น ตื้นหมดนะครับนี่ แต่ทางนี้ยังลึกอยู่นะครับนี่ ด้านนี้ ปลาช่วงกลางวันจะลงน้ำลึกหมดนะครับ น้ำลึกหมด กลางวันไม่อยู่นะครับ กลางวันลงน้ำลึก ในกลางคืนนี้ขึ้นกินน้ำตื้นนะครับ อากาศไม่ร้อน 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 เฮ้ย เอา เฮ้ย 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 นกอะไรร้องครับ นี่ไง มีการหลอกล่ออีก หญ้าไว้นี่ก่อนครับนี่ แม่วาดดูท้องไหม ท้องกลมท้องโตเลยแม่วาดของเรา อิ่มแปร่เลยครับนี่ดู <coughs> อิ่มมาก อิ่มมาก นี่ครับ พอได้กินนะครับนี่ พอได้มีอาหาร ถูไถไปแม่วาด ครับ ไฟยังไม่หมดเลยครับนี่ ไฟเมื่อคืนครับ ไฟเมื่อคืน ยังไม่มอดเลย โยนหญ้าให้พี่ใหญ่ก่อนนะครับนี่ ไปกลับบ้าน ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับ สนับสนุนกล้วยของครอบครัวช้างของเรานะครับนี่ เพื่อพี่ใหญ่นะครับนี่ ส่วนใหญ่หลักๆ แล้วเราเอาไว้เพื่อพี่ใหญ่นะครับ ส่วนทั้งสี่เชือกกินไม่ค่อยเยอะเท่าพี่ใหญ่นะครับนี่ เราเน้นพี่ใหญ่ เพราะพี่ใหญ่ออกอาหารหากินเองไม่ได้ครับช่วงนี้ เราต้องเน้นพี่ใหญ่เป็นหลัก นี่นะครับบริเวณ มีแต่หาดเลยครับ กลางคืนนี้ โอ้ย ไม่รู้จะบรรยายเลยครับ เยอะจริงๆ กลางวันนี้ไม่มีนะครับ ช่วงกลางวัน นี่ลอย บอกแล้วว่าปลาเยอะ ปลาเยอะตั้งแต่ออกมา กลับถึงบ้านตี 3 บันเทิง บันเทิงจนแม่ควาญวีนใส่ครับ เทศนาปุจฉา นี่ทำซุ้มไว้นะครับ ซุ้ม ทำซุ้มไว้ตรงนี้ อึ๊บ หนักจริงๆ หนักเข้า หนักเข้าเลย กินแล้วก็เผื่อแผ่บารมีไปถึง FC ทุกๆ ท่านด้วย เอาครัวช้างของเรานี่ ออกเยอะนะครับนี่ ถอยก่อน นี่นะครับ นับวันยิ่งได้ออกหนักนะครับนี่ ถ้าได้ออกแล้ว นี่ถ้าขนุนมาอยู่อย่างนี้ก็ออกนะครับ ถ้าขนุนอยู่ ออกก็จะออก ได้งัดไม้ได้อะไรด้วยนะครับ งัดต้นไม้ ถ้าไม่ออกเขาจะงัดต้นไม้นะครับ ตกมันยิ่งแต่หนาขึ้นนะครับนี่ บีบน้ำมันจากตัวออกขับน้ำมันนะครับนี่ นี่นะครับ ขอบารมี พระครูประกรรมบารมีพี่ใหญ่ ปกคุ้มครอง FC ทุกท่านนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอสมหวังดังปรารถนานะครับนี่ ขอบพระคุณศรีรัตนตรัย นี่ครับพี่ใหญ่ ไปแล้วครับ FC ทุกท่าน โชคดีมีชัยทุกๆ ท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บุญสูง บุญนะบุญ บุญสูง ดูไหลออกอาบแก้ม บุญสูง บุญนะบุญ สูง บุญสูง บุญ บุญสูง บุญนะบุญนะบุญ สูง บุญนะบุญ สูง บุญสูง บุญนะบุญ บุญสูง สวย สวยมากผู้ใหญ่ สวย บุญสูง บุญ บุญนะบุญ พระอาทิตย์กำลังขึ้น นี่สวัสดีครับ